บอกให้นะว่าร้องไห้จนไม่คิดจะสงสารแล้วร้องไห้จนน้ำตามันไม่มีค่าแล้วทุกวันเนี้ย ไม่พอใจอะไรร้อง โกรธอะไรร้อง อะไรอะไรก็ร้อง เจ้าน้ำตา
สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้นะคะจูนก็มีเรื่องแบบ อยากจะบอกนะคะ ก็คือว่าความจริงคลิปที่จะลงวันนี้มันไม่ใช่คลิปนี้นะคะทุกคนมันจะเป็นอีกคลิปนึงที่จูนกับพี่มินนะคะ คิดว่าจะทำแล้วก็จะมาลงวันนี้นะคะ ทุกคนแต่ว่า คือเราสองคนอะ ทะเลาะกันนะคะทุกคน แล้วจะบอกว่าทะเลาะกันก็เพราะว่าเรื่องถ่ายคลิปนะคะ เหมือนความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะ ก็เลยมีปากมีเสียงที่รุนแรงมากๆนะคะ ทุกคนรุนแรงแบบรุนแรงมากๆจริงๆอ่ะคือตอนนี้จูนอยู่ข้างนอกนะคะ ไม่ได้อยู่บ้านพี่มินนะคะ ทุกคนก็คือ ออกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้กลับบ้านนะคะ จะบอกว่าไม่เคยทะเลาะกันแบบ จนต้องออกจากบ้านมาแบบนี้นะคะ ทุกคนก็คือว่าความจริงอ่ะจะทะเลาะกันแล้วก็คุยกัน แต่อาจจะเป็นเรื่องที่แรงกว่านี้ก็ได้ แต่ก็คุยกัน แต่ครั้งเนี้ยมัน คือจูนก็ผิดด้วยนะคะ คือจูนใช้อารมณ์เป็นหลักจริง ๆนะคะ ทุกคนทำให้แบบพี่มินรู้สึกแบบโอ๊ยไม่ไหวแล้วนะ อะไรแบบเนี้ยก็คือแบบไม่คุยกันไม่พูดกันจนแบบจนถึงทุกวันเนี้ยคือจูนอะทักไปหาพี่มินนะคะ นี่จูนจะขึ้นรูปให้ดูตรงนี้นะคะ ก็คือทักไปหาเขานะคะ คือเขาอ่านแต่เขาไม่ตอบนะคะ ก็เข้าใจว่าคือแบบโกรธจริง ๆนะคะ ทุกคนก็คือจะบอกว่าเราอะคบกันมาก็ปีครึ่งแล้วนะคะ เรื่องแบบบอกเลิกกันหรือจะเลิกกันอะไรแบบเนี้ย จูนคิดว่ามันยากแล้วนะคะสำหรับจูนที่แบบว่าจะต้องเลิกกันนะคะ แต่ว่า คือจูนไม่อยากเลิกอะจูนคิดว่าจูนรักพี่มินมากๆนะคะ กว่าที่เราแบบว่าจะได้มาเจอกันอะใช้เวลาแบบ2 เดือน3 เดือนกว่าจะได้เจอหน้ากัน คุยกันก็คุยแต่แบบผ่านโทรศัพท์ ผ่านไลน์ผ่านเฟซผ่าน IG อะไรแบบเนี้ย จูนอะผิดเอง ความเอาแต่ใจของจูน ความแบบ ปากหมาของจูน หรือว่าแบบความที่แบบ จะเอาชนะอะทุกคนคือแบบเถียงเพื่อจะเอาชนะอะค่ะ มันไม่ได้ดีเลยนะทุกคนจะบอกก่อนนะคะ ว่ามันไม่ได้ดีเลยนะคะ คนที่แย่ก็คือตัวเราเองแล้วก็คนที่เป็นแฟนเรานะคะ วันนี้จูนก็เลยอยากที่จะไปง้อพี่มินนะคะ ทุกคนเดี๋ยววันนี้จูนจะไปหาพี่มิน ไม่รู้ว่าเขาจะตื่นหรือยังนะคะ ปกติจะตื่นสายมากๆ เดี๋ยววันนี้จูนจะไปง้อเขา แต่ว่าจูนอะจะไม่ไปง้อแบบตัวเปล่านะคะ ทุกคนคือเดี๋ยวจูนจะซื้อของที่เขาชอบกิน ของที่เขาอยากกินอะไรอย่างเงี้ยแบบจูนไม่ซื้อให้เขาเลยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าจะเอ้ยแล้วจะมาซื้อให้ตอนที่แบบทะเลาะกันหรอไม่ใช่นะคะ คือจูนอะเพิ่งเหมือนแบบว่าเพิ่งจะ มีเงินเนาะเหมือนแบบเพิ่งจะมีเงินสักเล็กน้อยนะคะ แบบว่า เพิ่งจะมีอะทุกคนคือแบบจะบอกเลยนะตอนนี้คือแบบจนมากๆนะคะทำคลิปกันนี่แบบที่ไม่ได้ลงคลิปบ่อยๆเพราะว่าแบบไม่ได้แบบมีเงินด้วยมีเวลาด้วยก็คือโควิดตอนนี้ก็ระบาดด้วยนะคะเดี๋ยวจูนจะไปซื้อของที่เขาชอบกินนะคะมาง้อเขานะคะทุกคนก็เป็นกำลังใจช่วยจูนด้วยนะคะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะคะไม่ได้อยากจะแบบเฮ้ยมึงทะเลาะกันแล้วทำไมต้องมาลง YouTube อะไรแบบเนี้ยไม่ใช่แบบนั้นนะคะทุกคนก็คือจูนอยากง้อเขาแล้วก็อยากเก็บ คลิปนี้ไว้ด้วยนะคะไว้ในช่องตัวเองนะคะ เคยทะเลาะกันแบบถึงขั้นแบบว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้คุยกันนะคะมันแย่จริงๆนะทุกคนโอเคเดี๋ยวจูนจะไปซื้อของแล้วเดี๋ยวจูนจะไปบ้านพี่มินนะคะแต่ไม่รู้ว่าเขาจะตื่นหรือยังนะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านพี่มินเลยดีกว่านะคะเอาใจช่วยจูนด้วยนะคะทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้จูนด้วยนะคะทุกคนก็เดี๋ยววันนี้นะคะเป็นยังไงนะคะมารอลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ เธอ
อืม
ลุกมาดูอะไรนี่ เร็ว ลุกมาดูอะไรนี่
โอ๊ย
เธอ <coughs> ไม่คุยกับเขาจริงๆไง ฮะ เธอ เธอ ไม่คิดถึงเขาไงเขาไม่อยู่อ่ะ ฮะ ไม่คิดถึงไง เขาขอโทษ ขอโทษ
ทำแล้วก็ขอโทษขอโทษอยู่นั่นนั่นแหละ ขอโทษแล้วก็ทำอีก
ไม่ทำแล้ว
พูดแบบนี้มากี่สิบรอบแล้ว
ไม่ทำแล้วจริงๆจริงๆ จริงๆ
เคยบอกมากี่ครั้งแล้วว่าถ้าตั้งใจก็ไม่ต้องขอโทษ
เราไม่ได้ตั้งใจ
ก็พูดแบบนี้ตลอดอ่ะ
ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ขอโทษ ยังไม่เป็นแบบนี้อีกแหละ
อะไรเนี่ย
ก็ทำคลิปมาง้อ ทุกคนคะช่วยจูนง้อพี่มินหน่อยทุกคนก็จะบอกว่า ไม่ใช่เรื่องของกู <laughs> ไม่ได้เป็นคนทำผิดซะหน่อยทำไมต้องให้มาช่วยใช่ไหมคะ ที่รัก ดีกันนะ นะ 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 ถึงมันจะไม่ได้ทะเลาะกันรุนแรงแบบที่เคยผ่านมาแต่ว่า ครั้งนี้มันแบบว่า ไม่เหมือนทุกครั้งไง เราไม่คุยกัน แล้วเขาก็อยู่ไม่ได้ด้วย ถ้าไม่มีเธอ ก็เหมือนกันนั่นแหละ มันก็เป็นเพราะอารมณ์เขาก็เขาผิด เขาก็มาง้อ
โคตรเฟกอะบอกเลย ถ้าไม่มาตั้งกล้องถ้าไม่มาทำคลิปแบบเนี้ยคำพูดพวกเนี้ยไม่ออกมาหรอก
เขาก็พูดจริงๆ
มันไม่ใช่คำพูดจริงๆของจูนเว้ย คืออะไรต้องการอะไรต้องการทำคลิป แค่นี้ใช่ไหมแล้วก็ให้เขาหายโกรธแค่นี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
ที่หลังเขาก็ทำได้ทุกอย่างเลย
เขาทำ
แล้วก็มาบอกตัวเองเขาทำคลิปเขาขอโทษแล้วก็หายใช่ปะ
ไม่ใช่แบบนั้น
แล้วต้องการอะไรอ่ะ
ที่เขาทำคลิปอะเขาอยากให้รู้ว่าเนี่ยมันเป็นแบบว่าทะเลาะกันแบบ ไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่คุยกันเลย
ให้ใครรู้
ก็ให้ตัวเองรู้ไง
ถ้าไม่ทำคลิปก็คือจะไม่รู้ใช่ปะ
ก็รู้ เนี่ยก็จะได้บอกทุกคนไปเลยว่าเพราะอะไรไม่ลงคลิปทำไมพี่ถึงไม่ลงคลิปทำไมพี่ถึงไม่ไลฟ์สด ก็จะได้รู้กันไปเลยว่าเพราะอะไร
แล้วไงต่อ
ก็เขาจะมาบอก
เอาสิเนี่ยเปิดโอกาสให้พูดแล้วจะพูดอะไร
ก็เขาผิดเองเขาก็มาขอโทษในสิ่งที่เขาทำผิด
อือฮึ แล้ว
แล้วเขาก็จะไม่ทำแบบนี้อีก
เขาต้องทำยังไงต่อ
มันก็ขึ้นอยู่กับเธอ
คนเอาแต่ใจยังไงมันก็เอาแต่ใจอะจูน มันกี่ครั้งกี่รอบแล้วอะ ไม่รู้นะเว้ยว่าแบบต้องการอะไรตัวเองอะทำอะไรก็ต้องให้มันได้ดั่งใจทุกอย่าง สุดท้ายเราผิด
ถ้าเราไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้
อายุเท่าไหร่แล้วอะ เออตัวเองดีกันแค่เอานิ้วก้อยเกี่ยวกันแค่นี้ก็คือดีแล้ว แบบเนี้ยเหรอ เขาทำไม่ได้หรอกนะ
ก็เดี๋ยวเขาทำให้ดูไงก็ยังไม่ต้องดีกับเขาก็ได้
ก็ ทำให้ดู
รับของเขาไหมอะ ที่เขาซื้อมาให้ เขาไปกดตังมาเขามีเท่าไหร่เขาก็กดออกมาหมดเลยเขามีอยู่แค่นี้แหละ
มีเท่าไหร่ก็กดมาให้หมดแล้วสุดท้ายก็มากินอยู่ด้วยกันปะ ทำเพื่ออะไรอะแบบเนี้ย เอาไปใช้ทำไมใช้ไปแล้วตัวเองก็ไม่มีกิน ไม่มีกินก็บ่นว่าไม่มีใช้เออเขาไม่มีตังค์เขาไม่มีตังค์ ทำอะไรอ่ะนี่คิดแล้วเหรอ ไม่ต้องมาร้อง ร้องไห้จนน้ำตามันไม่มีค่าแล้วเออาอะไรก็ร้องเออาอะไรก็ร้อง คิดว่าน้ำตาแก้ไขได้ทุกอย่างเหรอ
ก็มันร้องออกมาเอง
จะบอกให้นะว่าร้องไห้จนไม่คิดจะสงสารแล้วร้องไห้จนน้ำตามันไม่มีค่าแล้วทุกวันเนี้ย ไม่พอใจอะไรร้องโกรธอะไรร้องอะไรอะไรก็ร้องเจ้าน้ำตา
เธอจะคืนดีกับเขาไหม จะคืนดีกับเขาไหม
บอกแล้วใช่ไหมว่าให้ทำให้เห็นอะไรไม่เข้าใจเออจะคืนดีไหมเราดีกันหรือยังเราอะไรกันไหมตั้งใจอะไรวะ ไม่เข้าใจอะไม่เข้าใจคำพูดแบบนี้อะ
โอเคเดี๋ยวเขาจะทำให้ดูให้เธอดู แล้วก็ยังไม่ต้องดีกับเขา โอเคไหม
ถามตัวเองอะโอเคไหม
เราโอเค ทุกคนคะคือมาง้อพี่มินนะคะถามว่าสำเร็จไหมก็ 50-50 นะแล้วจะบอกว่า ก็คือไม่ได้คืนดีกันอะไรขนาดนั้นนะคะแต่ว่าจูนก็สัญญากับพี่มินนะคะว่าจูนจะทำตัวใหม่ทำตัวให้มันไม่เด็กนะคะแล้วก็ไม่งี่เง่าเอาแต่ใจมากเกินไปนะคะ เขาก็ รอนะคะ รอที่จะเห็นว่าจูนจะทำได้ไหม ถ้าทำไม่ได้ก็ นะ แล้วก็คลิปนี้นะคะ ไม่ได้อยากจะมาแบบว่าทะเลาะกันแล้วต้องถ่ายให้ดูหรออะไรแบบนี้นะคะ ก็ให้ทุกคนรู้ไปเลยนะคะ ว่าเพราะอะไรที่ทุกคนมาถามแล้วจูนไม่ตอบเลย พี่มินไม่ตอบแชทเลยอะไรอย่างนี้นะคะ บางทีอาจจะแบบบอกว่าไปทำธุระบ้างนู่นนี่นั่น นี่แหละคือความจริงนะคะ ความจริงก็คือความจริงนะคะ ทุกคน ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ไปแล้วนะคะ เขาจะคืนดีกับจูนเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะคะ เธอ รักนะ